อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงคะตลาดขาขึ้นหรือยังคะตอนนี้หลังจากมืดมัวมา
สวัสดีครับ
สองสาม วันนะคะ
โอ้โห เพิ่งยกขึ้นมานิดเดียวเองฮะ มันยังไม่ใช่ขาลง
อ๋อ
มันยังไม่ใช่ขาลงในทีแรกอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเอ่ออย่างหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตก็คือว่าสำหรับเซตเนี่ย
ค่ะ
แนวนี้เนี่ยเป็นแนวที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญแถวๆประมาณพันพันห้าสิบพันหกสิบแถวเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตเนี่ย มันเคยเป็นจุดสูงสุดเดิมตอนช่วงสิงหาปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มามาพักฐานแถวเนี้ยได้อยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผมตอนนี้ภาพมันไม่ได้ดูเลวร้าย
ค่ะ
นะฮะถ้าถ้าเทรดเดอร์เนี่ย ดูสถานการณ์ตรงนี้อยู่ผมว่าถามว่าควรมีของหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าคุณต้นทุนคุณควรจะอยู่แถวๆประมาณพันห้าสิบนะฮะ แล้วคุณควรที่จะขายตั้งแต่แนวตอนที่มันหลุดพันแปดสิบลงมาแล้ว
พัน ค่ะ
อ่าพันพันหนึ่งร้อยแปดสิบลงมาแล้วแต่
ค่ะ ขายไม่ทันค่ะ
ถามว่าภาพของตลาด bearish หรือเปล่าดูแย่หรือเปล่าสำหรับผมมันไม่ได้ดูแย่
ค่ะ
มันเป็นแค่การพักฐานจิ๋วๆเท่านั้นเอง
พับฐานจิ๋วๆนะ
พักฐานไม่เยอะฮะพี่เอ่อคือรอให้หลุดแนวหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นก็จะเป็นการพักฐานในระดับที่ใหญ่ขึ้นมาอีก
ค่ะ
แล้วตกจากจุดนั้นผมว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ตอนนี้ถามว่ามันไม่ได้ดูเลวร้ายอะไร
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็สบายใจไปเที่ยวสงกรานต์ได้สบายใช่ไหมคะ
ผมว่าเที่ยวดีกว่าครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็กลับมาก็ว่ากันใหม่นะคะ
ใช่ครับผม
กลับมานี่คุณหยงว่าหุ้นจะขึ้นไหมคะ
อะไรฮัลโหลครับ
ถ้าถ้าถ้ากลับมานี่คุณหยงคิดว่าหุ้นจะขึ้นไหมคะ
ส่วนตัวผมมองผมมองการลงมาพักฐานตรงนี้สวย
ค่ะ
อย่างน้อยอย่างน้อยก็เป็น rebound ในระยะสั้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วน่าจะขึ้นไปเห็นแถวแถวถ้าตามหลักของเทคนิค
ค่ะค่ะ
ตรงๆเลยนะครับตรงนี้อืมเราคุยกันที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าก่อน
ค่ะ โอ้ แมทกันหลายเจ้าหลายหลายคน
ซึ่งนิดเดียวซึ่งนิดเดียวแต่ถ้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าแล้วยืนอยู่นะหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าแล้วยืนอยู่ซึ่งตอนนี้ผมผมไม่กล้าพูดว่ามันจะยืนอยู่
ค่ะ ต้องไปรออีกนะสัปดาห์หน้า
ต้องยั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 งเร็วเกินไปที่จะพูดนะฮะอ่าเราคุยที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าถ้ายืนอยู่เราก็คุยที่หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าผมว่าเอาให้ผ่านกันดีกว่าผมไม่
อ่าขอ
ในแง่เทคนิคบอกอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องรอเวลาที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
ครับ
แต่กะประมาณการได้นะคะ
ครับผม
คุณหยง ก็ไปพักผ่อนกันนะคะ
เที่ยวดีกว่าครับพี่
เที่ยวดิ <laughs> แล้วคงคงคงไม่
ไม่ดูแล้วพี่ตลกตลาดฮะ
คงไม่มีอะไรนะคะ ช่วงช่วงวันหยุดนะคะ
ผมในแง่ของ Invest Capital Market เนี่ย
ค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าทองน่าจับตา
หืม
ทองคำ
ทองคำ
ทองคำน่าจับตา
เหรอ
น่าจับตามองอ่าในระดับหนึ่ง
จะตกหรือว่าจะขึ้นคะ
ขึ้นสิฮะขึ้น
อ๋อทองจะขึ้นเหรอคะ
เออไม่ได้บอกจะขึ้นครับน่าน่าสนใจช่วงนี้ถ้าถ้า ถ้าเริ่มเริ่มดูมันได้เนี่ยผมว่าน่าสนใจ
อ๋อให้ตามเรื่องตลาดทองนะคะ
ครับผมครับแต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าให้ซื้อนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะให้ให้ตาม
ผมว่าผมว่ารอรอให้เกิด setup ที่สวยๆก่อนเนี่ยน่าจะเป็น
ค่ะ
safe buy ได้
อ๋อได้ได้เดี๋ยวคุณยงมีมีเรื่องทองมาบอกเราเราต่อนะ
ครับ ครับผม
<laughs> ค่ะสั้นๆขอบพระคุณนะคะ
ได้ครับครับดีครับ
ค่ะ